จากกรณีการลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์หลายแห่งอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งของกลาง7ท่อนมูลค่ากว่า1 ล้านบาทหายไปจากสำนักงานเทศบาลตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดอย่างไร้ร่องรอย จากการตรวจสอบมีบุคคลของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง8รายและยังมีปัญหาการตัดไม้พะยูงในโรงเรียนคำไฮวิทยาอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ให้นายหน้าเข้าไปตัดไม้พะยูงภายในโรงเรียนถึง22ต้นกับอีก2ต่อในราคา 153,000 บาท โดยเรื่องนี้จังหวัดได้ส่งเรื่องให้กับปปช.สตง.ปปท.เอาผิดทางวินัยแพ่งอาญาล่าสุดปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งคณะไต่สวนจัดชุดใหญ่ตรวจสำนวนตำรวจส่วนชาวบ้านที่รักผืนป่าทยอยส่งหลักฐานการประมูลไม้พะยูงตามโรงเรียนในเขตสปก.เขต2หลายแห่งโดยปรากฏว่าที่โรงเรียนคำไฮวิทยาอำเภอหนองกรุงศรีโรงเรียนหนองโนวิทยาคมอำเภอห้วยเม็กและที่โรงเรียนครูชนประสิทธิ์ศิลป์ตำบลคำเหมืองแก้วอำเภอห้วยเม็กล่าสุดยังมีการนำหลักฐานกล้องวงจรปิดจับภาพชายฉกรรจ์7คนเข้าไปเจาะดูแก่นไม้พะยูงภายในโรงเรียนโคกกลางเหนือพิทยาอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.ฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดไม้พะยูงที่โรงเรียนบ้านโนนศิลาสว่างวิทย์หมู่ที่1ตำบลโนนศิลาอำเภอฆ้องชัยโดยพบไม้พะยูงถูกตัดจำนวน1ต้นและพบสายไฟฟ้าพร้อมปลั๊กไฟยาว 25 เมตรอีก1เส้นสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเมื่อวันที่ 5 กันยายนเวลาประมาณ 4 นาฬิกาได้มีคนร้ายเป็นชายประมาณ 5 คนขับรถปิกอัพโตโยต้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดต้นไม้พะยูง1ต้นที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนจากนั้นตัดเอาส่วนที่เป็นลำต้นยาว 5 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตรนำขึ้นรถยนต์กระบะแล้วหลบหนีไป ด้านนางวารุณีสุดล่านายอำเภอฆ้องชัยกล่าวว่าการกระทำครั้งนี้ถือว่าอุกอาจเป็นอย่างมากเพราะแนวทางการป้องกันการลักลอบตัดไม้พะยูงทั่วทั้งจังหวัดตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำชับให้ทุกฝ่ายตรวจสอบต้นไม้พะยูงและร่วมกันอนุรักษ์ เพราะข่าวการลักลอบตัดไม้พะยูงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและการกระทำครั้งนี้ถือว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ตำรวจสภ.หนองจางจังหวัดอุทัยธานีได้รับแจ้งจากนายฤทัยไม้สนคนเลี้ยงไก่ชนว่าช่วงเช้ามืดมีคนร้ายเข้าไปลักไก่ชนในเล้าหายไปหลายตัวเหตุเกิดบ้านหนองกระทุ่มอำเภอหนองจางจังหวัดอุทัยธานีโดยตนเองพร้อมกับเพื่อนๆได้ติดตามรอยเท้าของคนร้ายที่นำไก่ไปฝากไว้ที่บ้านแห่งหนึ่งกลางทุ่งนา โดยหลังจากรับแจ้งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ โดยมีนายฤทัยคนเลี้ยงไก่ชนได้พาเจ้าหน้าที่ไปยังเพิงพักกลางทุ่งนาซึ่งอยู่จากห่างบ้านที่เกิดเหตุประมาณ3 กิโลเมตรเมื่อไปถึงพบนายสรธรนั่งอยู่ในเพิงพักและให้การว่าในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานายขจรศักดิ์อายุ 21 ปีซึ่งเป็นเพื่อนกันได้นำไก่ชนใส่ถุงปุ๋ยมาฝากตนไว้ก่อนซึ่งไม่ทราบว่านำไก่ชนเหล่านี้มาจากไหนจากนั้นก็นำไปขังไว้ในสุ่มที่ข้างเพิงพักแต่ระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินทางเข้ามานายขจรศักดิ์เห็นจึงได้วิ่งหลบหนีไป ทางด้านนายรุชัยคนเลี้ยงไก่ชนกล่าวว่าตนเป็นคนรับจ้างเลี้ยงไก่ชนให้กับเฒ่าแก่รายหนึ่งโดยจะเลี้ยงเป็นจำนวนมากซึ่งแต่ละตัวนั้นมีมูลค่าหลายหมื่นบาท โดยไก่ชนที่ฟาร์มเคยหายไปครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วโดยหายไป4ตัวมูลค่านับแสนซึ่งมาทราบเรื่องในตอนเช้าโดยพบรอยเท้าของคนร้ายรายนี้เดินตามเล้าไก่จากนั้นก็ได้สืบทราบว่าน่าจะเป็นนายขจรศักดิ์ซึ่งมีบ้านอยู่ตรงข้ามกันอยู่คนละฟากคลองเป็นหัวขโมยเข้ามาลักไก่ชนของตนไปฝากไว้กับนายสารธรที่มีบ้านอยู่กลางทุ่งนาจนกระทั่งมั่นใจจึงแจ้งกับทางตำรวจเข้าตรวจสอบจนกระทั่งพบไก่ชนของกลางส่วนนายขจรศักดิ์คนร้ายรายนี้ที่หนีไปทางตำรวจกำลังติดตามจับกุมตัว สำเนาทองศรีรายงาน จากการลงพื้นที่สำรวจบรรดาแผงค้าไข่ไก่ในเขตพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา พบว่าวันนี้มีลูกค้ามาเลือกซื้อไข่ไก่อย่างบางตาและมีความเงียบเหงาอย่างเห็นได้ชัด ภายหลังตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาราคาไข่ไก่ตามท้องตลาดเริ่มมีการปรับราคาสูงขึ้น ขณะที่ร้านค้าที่จำหน่ายไข่ไก่และไข่เป็ดในพื้นที่อำเภอเบตงต้องปรับเปลี่ยนราคาแจ้งต่อลูกค้าหลังจากไข่ไก่หน้าฟาร์มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่งผลให้ราคาไข่แพงขึ้น ทางด้านนายธนพลสันจุวดีพ่อค้าไข่ไก่บอกว่า ราคาไข่ไก่ที่ปรับขึ้นมาเดือนเศษแล้วและทางร้านได้พยุงราคาไว้เพราะว่าไข่ไก่ที่เข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอเบตงนั้นมีต้นทุนค่อนข้างสูงทำให้เห็นใจผู้บริโภคและทางร้านพยายามพยุงราคาไว้แต่พอมาถึงช่วงนี้จำเป็นต้องปรับราคาขึ้นตามกลไกของตลาดอีกปัจจัยหนึ่งคือไข่ที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงมีน้อยมากซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคจากไข่ไก่ที่เข้ามา4วัน 1,000 แผงเหลือเพียง4วัน 600 แผงเท่านั้นโดยราคาไข่ไก่เบอร์0แผงละ156 บาทเบอร์1ราคาแผงละ143 บาทเบอร์2แผงละ139 บาทเบอร์3แผงละ135 บาทเบอร์4แผงละ128 บาท และเบอร์5แผงละ125 บาท นายธนพลบอกอีกว่าสาเหตุมาจากต้นทางหรือหน้าฟาร์มโดยทางผู้ประกอบการอ้างว่าอากาศร้อนอาหารไก่แพงซึ่งจะทำให้ต้นทุนการเลี้ยงไก่สูงจึงมีความจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาโดยเฉลี่ยขณะนี้ไข่ไก่ขายปลีกในท้องตลาดมีราคาสูงถึงฟองละประมาณ 3-5 บาทและยังมีแนวโน้มปรับราคาขึ้นอีกขณะที่ลูกค้าทั่วไปที่มาซื้อไข่ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าไข่แพงและซื้อไข่กลับไปที่จำเป็นเท่านั้นส่วนไข่เป็ดก็ปรับราคาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันโดยไข่เป็ดเบอร์2ปรับราคาแผงละ5 บาทจากปกติไข่เป็ดแผงละ195 บาทปรับขึ้นเป็นราคาแผงละ200 บาท เจษฎาสิริโยไทยรายงาน ที่สวนอินทผลัมโฟเจตำบลท่าคล้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษนำคณะกรรมการของสมาคมเข้าเยี่ยมชมสวนอินทผลัมภายในบริเวณสวนมีการตกแต่งอย่างสวยงามมีร้านกาแฟไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว โดยมีการปลูกต้นอินทผลัมภูเขาไฟจำนวนมากและกำลังให้ผลผลิต นอกจากนี้ยังมีศูนย์การเรียนรู้การปลูกต้นอินทผลัมครบวงจรเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้ไปศึกษาหาความรู้โดยมีนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์อดีตสสศรีสะเกษเขต 4และดร.อุดมรัตน์เพ็งนรพัฒน์ให้การต้อนรับจากนั้นนำคณะเข้าเยี่ยมชมภายในสวนซึ่งมีจุดให้ถ่ายรูปต้นอินทผลัมที่กำลังให้ผลผลิตเป็นลูกอินทผลัมสีแดงและสามารถเก็บเอาผลอินทผลัมมาชิมรสชาติความอร่อยได้แบบสดๆด้วยนอกจากนี้ยังพาชมศูนย์การเรียนรู้ปลูกอินทผลัมครบวงจรซึ่งภายในศูนย์มีการจัดทำปุ๋ยอินทรีย์และการขยายพันธุ์ต้นอินทผลัมนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์อดีตสสศรีสะเกษเขต 4กล่าวว่าในช่วงที่เป็นสสในปี 2562 ได้ไปดูงานที่สวนอินทผลัมทุ่งทองคำที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งปลูกอินทผลัมแล้วได้ผลจึงนำมาปลูกครั้งละ 50-100 ต้นและทยอยปลูกไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ 23 ไร่สำหรับพันธุ์ที่ปลูกมีพันธุ์สีแดงคือโคเนซี่และพันธุ์สีเหลืองคือบาฮีสีแดงจะหวานและละมุนลิ้นมากลูกโตมีวิตามินแร่ธาตุต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งในช่องท้องและมีวิตามินซี B1 B2 B6 B12 วิตามิน K ซึ่งจะช่วยในการต่อต้านมะเร็งทำให้ร่างกายแข็งแรงบำรุงตับผู้ที่เป็นเบาหวานก็ทานได้ ส่วนราคาขายนั้นสีแดงจะขายเพียงกิโลกรัมละ400 บาทจากปกติ600 บาท ส่วนสีเหลืองจะขายเพียงกิโลกรัมละ300 บาทจากเดิม400 บาทซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของอำเภอเบญจลักษ์ บุญทันทุศรีวันรายงาน นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ต้อนรับคณะน้องใหม่จุฬา16นำโดยนายพิทักษ์ ลาภปรารถนาประธานคณะกรรมการจัดงานน้องใหม่จุฬา2516ในโอกาสครบรอบ50 ปีโดยร่วมกับสภากาชาดไทยตั้งเป้าแผนงานในการสนับสนุนสมทบทุนกว่า50 ล้านบาทช่วยเหลือโครงการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่10เชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพัฒนาบริการโลหิตแห่งชาติให้มีความก้าวหน้าดำเนินงานแบบครบวงจร โดยมีเป้าหมายสำคัญในการจัดหาโลหิตให้เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ นายพิทักษ์ ลาภปรารถนาประธานคณะกรรมการจัดงานน้องใหม่จุฬา2516กล่าวว่าเนื่องด้วยในโอกาสครบรอบ50 ปีจึงมีเป้าหมายทำประโยชน์ให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเพื่อทำประโยชน์ให้กับชาวจุฬา2516รวมถึงทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมและยั่งยืนซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันดำเนินการมอบเงินทุนดำเนินการฝายน้ำใจ CU16 ให้แก่ตัวแทนหมู่บ้าน104หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสร้างฝายชะลอน้ำแล้วจำนวน900ฝายเป็นเงินรวม 2,080,000 บาทโดยน้องใหม่จุฬา2516จัดหางบประมาณสนับสนุนโครงการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติเขต10จังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้าจะร่วมกันระดมทุนร่วมบุญให้ได้ครบ50 ล้านบาททางคณะจึงได้เดินทางเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำเรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์พร้อมเชิญชวนชาวเชียงใหม่และประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการทำบุญสนับสนุนเงินงบประมาณก่อสร้างจากที่รัฐบาลต้องใช้งบประมาณ 60% ในการก่อสร้างที่เริ่มก่อสร้างไปแล้วนั้น ส่วนอีก 40% ทางน้องใหม่จุฬา2516จะช่วยสนับสนุนอีก50 ล้านบาท แทนตอมสัง รายงาน